เติมเกมราคาถูกนะครับผมจะไม่ ขัดช่วงเวลาการขายของมากมายนะ คือ OverTopup เลยนะครับผมสะดวกแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วแน่นอนนะครับ รับประกันได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปผมไปคลิกได้เลยนะครับ โอเค
Okay.
อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้ว ก็ไปดูคลิปได้เลย มีตัวละครมากมายที่รีวิวเลยนะครับผมอย่าลืมมาดูกันได้นะครับผมตัวละครที่ทุกคนตามหาอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้นะครับ
สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กับผม NT Channel กันอีกแล้วในเซิร์ฟเกาหลี โกลบอลไทยเซิร์ฟเกาหลีโกลบอลไทยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมายังผมก็ยังไม่เข้าใจแล้วเนี่ยเปลี่ยนไปอยู่นั่นแหละ
What do you think?
วันนี้ก็มาอยู่คอนเทนต์ดีคอนเทนต์เดิมของเรานะครับผมเป็นแปล skill อยู่แล้ว แปล skill น่าจะเป็นตัวท้ายของ UR แล้วหรือเปล่าครับผมอาจจะเป็นตัวท้ายของ UR ที่เรารีวิวไปแล้วก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากให้รีวิวตัว SSR หรือ UR ตัวที่ผมยังไม่ได้รีวิวอีกคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเราจะรีวิวให้แน่นอนนะฮะ ตัวละครตัวนี้มีตัวละครที่มีชื่อว่าซาเอลอพอลโลนะครับผมแกลนใช่ไหมถ้าจำชื่อไม่ผิดมันใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับถ้าผิดต้องขออภัยด้วย ไม่มันคงไม่ผิดหรอกเพราะเราหาข้อมูลมาก่อนที่จะมารีวิวนั่นเองนะครับตัวละครตัวนี้เป็นสายแท้งนะครับอยู่ทีมนกอีเกิลฟีนิกซ์คนองนา Fire and Fire นะครับผม เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เป็นสายแทงที่เป็นตัวละครที่ป่วนมากๆแล้ว skill ดีพอๆกับบาลากันเลยนะครับ โอเคเรามาเริ่มรีวิวเลยแล้วกันนะครับเพื่อจะแบบไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่กีลังกากลับหลังไม่แบบไม่ชักช้าลีลาไตพวกแล้วนะคนมาเราเริ่ม skill ที่1กันเลยแล้วกันนะผม skill ที่1ของเขา skill combo skill ที่1นะครับ skill combo นะครับโจมตี1เป้าหมายแบบปกติเลยและสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ 18% นะฮะของ HP ที่เสียไปแล้วของฝ่ายตรงข้ามนะครับคือตัวเนี้ยจะเป็นตัวละครที่ถ้าฝ่ายตรงข้ามนะครับยิ่งเลือดน้อยนะครับจะยิ่งตีแรงนะครับความเสียหายเพิ่มเติมนะครับจะยิ่งเพิ่มมาฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับว่าความเสียหายเพิ่มเติมเป็นยังไงนะครับมันจะเป็นแบบความเสียหายเสริมอยู่แล้วอ่ะผมจะขึ้นรูปให้ดูตลอดนะครับทุ่มคลิปให้ดูตลอด และยังไม่จบแค่นั้นครับผมมีโอกาส 20% นะฮะที่จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับติดสับสนมึนงงนะฮะสับสนมึนงงคืออะไรก็คือจะไม่ตี แค่ตัวเองครับผมจะตีทั้งทีมเราหรือว่าจะตีฝ่ายตรงข้ามก็ได้นะครับแต่จะไม่ตีตัวเองนะฮะ ซึ่งอันนี้ต้องแล้วแต่ดวงนะครับว่าจะตีฝ่ายเราหรือฝ่ายมันก็ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับสับสนอันนี้ ส่วนตัวสำหรับผมนะครับ 20% เป็นอะไรที่ออกยากมากๆสำหรับผมแบบออกยากจัดๆเลยโคตรยากเลยเนี่ยคือแบบน้อยมากๆอะ 20% ในการผมลองเล่นประมาณ20ตานะครับออกแค่รอบเดียวทุกคนคือน้อยมากๆครับผม skill ที่2ผม skill ultimate ของเขาที่มีจุดเด่นของเขาคือสร้างความเสียหายโดนทุกตัวนะครับทุกตัวละครเลยแล้วก็จะมอบพิษให้ฝ่ายตรงข้าม 100% อยู่แล้วนะครับที่จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามติดพิษนะฮะและยังไม่จบแค่นั้นนะครับผมถ้าฝ่ายตรงข้ามนะครับมี debuff นะครับ debuff อะไรก็ได้นะครับผมอยู่นะครับผมจะโดน damage แรงขึ้น 2% สูงสุด 12% เลยนะครับ damage อันนี้จะแรงขึ้นแบบว่ายิ่งฝ่ายตรงข้ามมี debuff เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งโดน ulti อันนี้แรงขึ้นเท่านั้นนะครับ จาก 2% สูงสุด 12% เลยนะครับถือว่าเยอะไหมเยอะนะครับเยอะมากๆเลย skill มีแค่นี้ใช่ไหมใช่ครับผม หลังจากปลุกอาวุธแล้วนั่นเองนะครับผมปลุกอาวุธมีอะไรบ้างปลุกอาวุธนี่ผมแนะนำเลยถ้าตัวละครนี้นะครับปลุกอาวุธจะทำให้เขาเก่งขึ้นมากๆเก่งขึ้นยังไงหลังจากใช้ skill นี้ใช่ไหมทุกคนเขาจะฟื้นฟู HP ที่หายไปนะครับ 35% เลยนะครับและลบ buff ออกจากฝ่ายตรงข้ามนะครับ4รายการนะครับลบ buff ออกนะครับผมแต่ละตัวนะทุกคนไม่ได้แค่ตัวเดียวนะทุกตัวละครนะโอ้โห เหมาะกับการปลุกอาวุธมากๆเลยนะครับแล้วก็เหมาะกับการที่เอาไปยืนทีมโง่ๆนะครับผม ทีมกับเนลก็ได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นฝ่ายฟีนิกซ์เหมือนกันนะฮะโอเคเป็นอีกตัวละครนึงที่น่าสนใจนะแล้วก็เป็นทีมสถานะที่ดีมากๆหรือว่าจะเล่นทีมเยอะก็พอได้นะครับเป็นแบบตอดๆไปทีละนิดนั่นเองนะฮะ แล้วก็สอดแทรกไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดละกันทุกคน เพราะว่ามีคนอยากให้ผมแบบว่ารีวิวตัวละครแล้วก็อยากให้บอกวิธีใช้ด้วยละกันโอเคผมก็เลยแบบพยายามสอดแทรกทีเล็กๆทีละน้อยนะครับผม skill ที่3นะครับผม skill passive ของเขาเลยนะครับเมื่อตัวนี้นะครับได้รับความเสียหายที่อาจถึงตายอ่ะคือถ้าตัวละครเนี้ยมันจะตายแล้วแบบคล้ายๆจากซันเงสึครับที่มันใกล้ตายมันก็ไม่ตายใช่ไหมแต่ตัวละครนี้จะมีข้อดีตรงไหนรู้ปะเขาจะฟื้นฟูโกด500 หน่วยนะครับโอ้โหโคตรเยอะและอีกอย่างยังไม่จบแค่นั้นนะครับผมฟื้นฟู HP ตัวเอง 60% เป็นยังไงล่ะแม่งโกงทั้งในอนิเมะนะครับโกงทั้ง ในเกมเลยนะครับผมคือแบบไม่ตายอ่ะคือแบบกูจะอยู่กูหน้าด้านอะไรประมาณนั้นเลยนะฮะฟื้นฟู 60% นะครับผมยังไม่จบแค่นั้นนะครับผมจะมี buff อีก buff หนึ่งทุกคนที่ดีมากๆลดอัตราความเสียหาย2 turn ด้วยกันโอ้โหแม่งครบเครื่องกระเบื้องแตกฟื้นฟูทั้งโกรธฟื้นฟูทั้งเลือดนะครับแล้วก็ลด damage ที่เราได้นะครับผม2 turn ด้วยกันนะฮะยังไม่จบแค่นั้นครับผมทำให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมติด เป็นพิษ2 turn ด้วยกันคือสมมติถ้าตัวนี้ใกล้ตายนะครับจะเด้งเลือดเด้งโกรธนะครับแล้วก็ลดอัตราความเสียหายแล้วก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามติดพิษด้วยโอ้โหแม่งครบเครื่องจริงๆสำหรับตัวละครนี้นะครับเป็นสายแทงแล้วก็เล่นเป็นทีม CC สถานะได้ด้วยนะฮะ โอเคทุกคนอยากเห็นภาพแล้วใช่ไหมว่าเป็นยังไงนะครับผมมาดูกันเลยดีกว่าว่าเห็นภาพแบบชัดเจนเป็นยังไงนะฮะ กับซาเอลอพอลโลนะครับผมแกลนของเราเป็นตัวละครที่แบบผมรู้สึกว่ามันเท่มากๆเลยนะทุกคนนะโอเคเรามาตีแบบธรรมดาแบบไม่ติด skill combo ไม่ติดอะไรก่อนนะผมเป็นการแบบมันเรียกว่าอะไรอ่ะแบบเป็นการกินนะครับง่ำง่ำเข้าไปอ่ะแบบต้นไม้กินคนนะครับประมาณนั้นเลยนะครับผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันผมไม่ได้ดูมานานแล้วครับผมก็เลยแบบคิดไม่เข้าใจเหมือนก็คืออะไรกันแน่นะครับคือจะมีคนบอกผมว่าผมพูดไวมากๆเลยใช่ไหมทุกคนผมก็เข้าใจตัวเองนะว่าผมพูดไวมากๆเลยนะครับผมก็ พยายามฟังคำแนะนำทุกคนนะครับแล้วก็พยายามพูดให้ตัวเองเบาๆลงนั่นเองนะครับพยายามพูดช้าลงนะครับแต่ก็พยายามแล้วนะครับผมเดี๋ยว จะพยายามพูดแบบช้าลงไปเรื่อยๆนะครับที่พูดตอนนี้ก็คือพยายามแบบเบี่ยงเบนความสนใจเพื่อจะได้หา skill combo ให้ทุกคนมารีวิวทุกคนดูนั่นเองนะฮะโยโย แม่งพูดกูจะแรปได้แล้วเนี่ยไอ้ห่าโอเคทุกคนเรามาดู skill ที่ 1 กันดีกว่า skill combo ของเขานะครับสร้างความเสียหาย1ตัวละครนะครับแล้วก็มีโอกาส 20% นะครับที่จะทำ damage แล้วก็มีโอกาส 20% นะครับที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามติดสับสนนะครับและมีโอกาสเพิ่มเติมนะครับ damage เพิ่มเติมนะครับฝ่ายตรงข้ามจะโดน damage เพิ่มเติม 18% นะดูนะครับผมจาก HP ที่เสียไปนะมันจะมีขึ้นนะครับผมปึ๊บเนี่ยมันจะขึ้นมา 2,001 เห็นไหมอันนี้คือจะแรงตามตัวละครที่ HP เสียไปนะครับผมยิ่งตัวละครเลือดน้อยเท่าไหร่นะครับยิ่งตัวละครเลือดน้อยเท่าไหร่ใช่ไหมทุกคนจะโดน damage เพิ่มเติมมากขึ้นเท่านั้นนะครับผมแต่ผมไม่ค่อยสนใจ skill สับสนอยู่แล้วเพราะแม่งออกยากมากๆนี่มาดูอีกรอบนึงครับผมอันนี้จะโดนแรงขึ้นนะฮะลองสังเกตดีๆนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้ป่ะโดนเป็น 8,000 แล้วเห็นปะจาก 2,000 เป็น 8,000 นี่คือห่างกันเยอะมากนะครับก็คือยิ่งฝ่ายตรงข้ามเลือดน้อยเท่าไหร่จะโดนความเสียหายเพิ่มเติมมากขึ้นเท่านั้นนะฮะโอ้โหครบเครื่องอีกแล้วครับผมกับตัวละครอพอลโลนะครับผมซาเอลนะฮะซาเอลอพอลโลเดี๋ยวไม่ได้อพอลโลซาเอล <laughs> โอเคทุกคนเรามาดู skill ulti ของเขาดีกว่าทุกคน skill ulti ของเขาเป็นอีก skill หนึ่งที่ดีมากๆนะครับโจมตีใส่ศัตรูทุกตัวละครเลยแบบเป็นการแบบพ่นเปรี้ยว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 ไปอะครับจรวดพิษนะฮะแล้วทำให้ฝ่ายตรงข้ามติดพิษด้วยนะครับแล้วจะตีแรงนะครับตามที่ฝ่ายตรงข้ามมีติด debuff นะครับแต่ตอนนี้ไม่มีติด debuff ก็จะเบาหน่อยนะครับผมแต่ดูไป
見せてあげるよ。
เราจะดูแค่ติดบะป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 ะนี่ผมติดพิษทุกตัวละคร
このフォルニカラスの本当の力をね。
โคตรดีครับผม เป็นยังไงล่ะครับผมแล้วก็ตีแรงตาม 2% นะครับที่ติด debuff นะฮะอาจจะไม่ติดก็แดกแม่งเลยละกันแต่ passive นะครับอาจจะทำให้ดูไม่ได้นะทุกคนเพราะว่า passive นะครับมันเป็นแบบว่าต้องให้เกือบตายก่อนแต่ตัวนี้อาจจะเป็นชั่วโมงก็ยังไม่ตายอะครับตัวละครตัวนี้ได้พูดได้คำเดียวนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการรีวิวซาเอลอพอลโลนะครับผมถ้าชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังให้ใจให้คนทำคลิปอย่างมากๆเลยนะครับผมอยากได้ตัวละครอะไรอีกคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะฮะ